สวัสดีค่ะ Hello everyone Hello Rose Merry Christmas Merry Merry Christmas ชนแก้วอยาชนแก้วชนแก้วรถสวัสดีค่ะ m e r ่ y ร h r i s มา a เน้องเมรีโปรดอยาเอากระซิฉลองกันในครอบครัวหน่อยๆหลังจากที่ว่าห่างหายไปห่างหายไปนานเนาะอาหารเทากระซิมีประมาณนี้เอากระซิกินกันภายในครอบครัวหน่อยๆเนาะจ้ะห่างหายไปโดนด้ค่ะพี่น้อง

อันนั้นการยำบุญเส้นยำไอ้ตัวนี้จะเป็นกุ้งอบบุญเส้นค่ะ,ะออกุ้งอบบุญเส้นตัวนี้ก็เป็นไก่อบตัวนี้ก็เป็นยกขึน้เนเบิ้งนี่ปูอัดนะคะปูอัดกับกุ้งกับกุ้งน้ำจิ้มอืมแรปฮะเนี <Yeah. S 2> ่ย่โอเคแล้วก็ยำยำยำกุ้งออบุญเส้น <Okay. S 1> ค่ะโอเคเอกซ์มาคาร์ลเอกซ์มารคาร์ล we have wine delicious เย้ย่ามาร์คกับเอมี่ bring เซฟไรนี่ละจ้ากมีไก่เนาะเกซ์มารเลิกขายอะไรกับไก่มันกัสิอาหารเย็นเติบละเพราะว่าก็ผู้จัดการสิกับมาบ้านโอเคจะหาโมงแล้วมาเด้อค่ะมาเด้อเอสมาร์เริกเดี๋ยวพี่สิไปเอ็กซ์มาร์คเลิกไปกินเนาะจ้าเนาะหันหายกันไปตั้งโดนกันมือนี้กับมาท้าทายกันเมลี่คริสต์มาส มือรีคิสมาเนี่ยพึ่งยกมือใบบานเลยประธานเด่นลงมือใบบานจีนเลยมาเด้อค่ะมัดกินน้อกันเนาะอ่างแล้วอ่างอีกไก่ไก่อบใส่ก๊าซโอเคมากสมัครเลยเอทินเอทสมาร์คเล็กอเลม่าอันห่างหายไปนานพี่น้องเพราะว่าทำงานนั่แล้วกัสถานการณ์เข้าล็อกดาวน์น่มเนาะจ้ะ ตอนนี้เนี่ยทะเลนี่หลอกดาวน์เนาะก็ห่างหายไปห่างหายไปนานเลยละ่ะบอได้ลงคลิปลงมอย่างเนาะว mm. ันนี้ก,ก็มาทักทายกันอืมาทักทายกันแบบว่าสังสรรในหน้อยกินข้าวแรงมันพอกินข้าวแรงอ่าบ่นไม่สนคิดมากนักเขาดอกพี่นอ้องบ่มีสถานที่ En gisteren waren we nu bij zus. Ja. ja, klopt. Ja. Lekker? Voorschoten. In Leiden. nam dat Een collega van mij in Leiden die heeft net corona. Maar oh, de Vorige week niet gewerkt. Maar nu zijn ze gehad. Vorige week ben je terug. De Kimma. De gewoon. Mooi, Moa. Ja, toch? Ja. Ze is hier Die heel ziek geweest. Ja, hij had griep Ja, dat was ook al. Ja. En nu was heel moe als, als hij het trap op liep. nou. Dus het is heb ik. Dit is wel not zo so spicy, hè? Ja, no. yeah, beter. Beetje spicy. Yeah. Niet te spicy. Mmm, lekker allemaal. Ik vertellen. Twee keer terug. Twee keer terug. Ja. Ben ik met mijn zusje op zondag naar een tandheelkundige van een geweest. Ja. geweest. Shemkel. Zonder jou, say hi to everyone on, on. We say hi to everybody. Zeg oh. Say hi. Say hi my friend on the world. นี่จะกินจะกินโอ๊ยนบนอากซิบเนี่ยองจกิน and I have p r e s u r e f o m my lady <laughs> <laughs> What i ่าที่ Now you have to unpack มึงเดิมมึงเด้อพีเตอรอมิสไพรอสีไหอี่ยังเบนเบงมารรอดุนกัน I open now เปิดใหญ่เนาะโอ้โหได้อะไรกล่องน้อยเนี่ยเอ้ยเปิดได้เด้อโอ้มีสักไผด้วยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนก่อนมีกล่องใหญ่กับกล่องน้อยเปิดกล่องใหญ่ก่อนเพื่อเพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะอันนี้กล่องน้อยมันนี่อย่างละคือกรอกหลอกแกะแดดคือบอคือบอแบนั้นมือพี่นี่สั่นเลยได้อนียงเนาะ อะไรเนี่ย <the> น้ำหอมน้ำหอมอันนี้น้ำหอม <c oughs> this <c oughs> this ฟูม and this one ยอยู่จนอ surprise s u r p อันนี้ได้น้ำหอมนั่นสิเป็นอีย่างพี่น้องมันรุนซอยกันเด้อเกเกไปเกฟไปเกฟิ ยาสต๊ดกเลกก์ก mm ับ hmm ฟ yeah, yeah, yeah ิชม well ือที่นี่สายโอเคไอ้นำหอมกินหอมเดี๋ยวๆวเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี us> us> mm ้ว่าจะเป็นอะไรนะคะไอโซเอ็กซ์ต um ิงกล้องน้อยนี่สิเป็นอะยังอันนี้เป็นน้ำหอมเหรอเด็กน้องเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว สุตรซอยกันได้มปนสิเป็นอีหยังโอ้ยเห็นกล่องแล้วเป็นครีมนี่ครีมย่า yeah, you can look inside maybe something else ไ <laughs> ม่ครีมอันนี้เป็นครีม no but probably cream โอ้ยไฮนัมหอมก็ครีมโอเค I open inside อันเดแกรมโอเต้นิ้ขาแซบแทบนี่นึกว่าแต่เป็นนึกว่าเป็นครีมนึกว่าแตเป็นครีมอันนี้เป็นท้องพี่น้องทองบานเขาอันเดกรมบาคูพิจูดิชเดนกิลเดนกิลมบาคูพิจูดิชอย่าเนเธอร์แลนด์่อะไรอัดสโอเคโอเคทอมยูไบฟอมเยอรมนี no in to holland y the sea เยอรมนี yeah they make in germany อ๋อเ e นเม็ก in g เยอรมนีนมีเออไปบ่านอันอยู่เยอรมนีเนาะอ่าดีเยอรมนีโกลอยาอไล์ด้ยยิมยู่กเลรีเซบ่อยรมคือมาิมกีเลนี่มั้ะเออนึกว่าจิมเี่ยแตเกยวขบค้าขบคุณคันันบอกเช่รึอ๋อเนว่าิมดี I think perfume and uh, cream mama have a big surprise mama. Big wow. <coughs> dim, um, oh, and cream. surprise. Chutka, chutka in Kemco. Chutka, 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 gà จุกเป็นใบเป็นใบชิบะยิ้มเข่าแสบแสบยี่น้องไอ้บัดนเลจุกเป็นใบแันมาก Maar ja, het is wel een mooie belegging oh, zo. stukjes gebruikt want papa is Zouste ik maak aan die jij nam baat. Dan moet je er geschaamd gaan gaan. Ja, dat gaat er wel. Maak aan die jij nam baat. Er was hier een bedrijf in Rotterdam uh, <tank> die dat ja, deed. Ze zijn gewoon Zij kwam met nood ons. En heeft dus iemand gewoon. En hebben ze al veel met de kilo's opgeslagen. niet Ja, nou ja, ze hebben de medewerker de schuld gegeven. Okay. En die baas is okay. zelf naar ja. Dubai ja. vertrokken. En die wals meegenomen. In die ja, met Dubai kun je niet zomaar meer terug uh, het schijnbaar nee, je krijgen. Je Ja, maar ja. Dus je moet het eigenlijk altijd gewoon zelf niet? opslaan ja. Ja. Ja, en Maar ja, is niet daarbij? This one is 5.200 euro. Maar ja, weet je, als je dat thuis houdt. Zo so dus 200.000 baht, something like this. 200.000 baht. 200.000 Het is one nu 5200 euro. Gram? 100 gram. 100 gram, I know about ja, yeah, ja, Ja, is 5200 gram. als je dat nou thuis bewaakt, dan is het natuurlijk wel een vol, Ja, dat is zo ja. want... ja, Maar het ja, kan niet afbranden. Kan kan branden, hè? Nee, nee, oké. Okay. Nee, nee, okay. nee, nee. nee, okay, ja. Maar dat moet je niet wordt worden ja dat is waar of je moet een kluisje, een kluisje. in het glaasje oh, ja, ja, ja ja nou ja zoiets je moet het gewoon bij nee, ik zo bij kim niet kan ik kim die kan de kim kan ja. Mm. Maar zilver is nog veel leuker, dat is natuurlijk in verhouding veel goedkoper. Ja. Hè? Dan heb je gewoon echt uh, kilo's. Mm -hmm. <laughs> ja. Ja. Maar ja. kun je van zilver ook van die, van die mooie uh, ja. ja. okay, ja, okay. ja. 10-ounce munten, die ja. vind ik heel mm. mooi. Ja. Maar ook 1-ounce munten. Okay. Ja. En 1-ounce munten zijn iets van 25 uh, euro een oh. stuk of zo. Hoeveel is het nog? 31, nog wat. Ik het een De is leuk, ja. De elementalen is toch altijd bijzonder, ja. Ja. Maar nee, is waarom ga ik dat nog? Ik ben van, ja. We houden ermee. We houden ermee. Ik heb van, ja, Maar ze doen het nog steeds hoor, dat opslaan. Het is nu een ander bedrijf. Ja. zitten ze in Rotterdam, dus dat kunnen ja, niet. En waar je dit dan koopt, Ja, dat kost veel Ja, dat kost geld. Uh, je ja, ja, moet het maar vertrouwen, weet je. Ik heb, uh, ja, ja, dit is ook zo. Ik kwam naar Toeka. Toeka, ik niet Maar ik heb met ons trouwen toen ook alles ingegeven. Toen was die 4800. แก้บริวา,อาอรอ,อร่อยมากอร่อยมากอันนี้อันสปายบานเท่าด้วยจ้ะพี่กินย่างอื่นบ่ได้นอกจากสไปายบ์ว่ายกินบะได้กินได้สปายอย่างเดียวน้าน้ำแดงแดงเนี่ยมส,สปายสไปายคลาสสิกกินได้แค่ย่างเดียวอย่างอื่นกินไม่เป็นป่ายกินบ่เป็น เจฮานทูเอบร่วันนะฮัลโหลได้ของควรเรากินเขาได้ไรยมนี่สปายสองขวดสปายสองขวดเลยสิมิมขายตลา,จลนะลาด,ตลดจีนเด้สปายนะร้านหนังสือบัดรสิมิขายตลาดจีนขวดละสองบาทหา้าสิบ ค่ะคือตกเกี่ยวกขวดเป็นลอยบัานเท่าสามขวดลอยถ้าคิดเป็นเงินไทยบานเฮ่าบานเท่ากวดละสามสิบห้าบาทสามขวดลอยแม่นตอนนี้พักกันเริ่มอิ่มมาเดยพี้ี่น้องเริ่มมัดถั่วแล้วเริ่มเกี่ยถัวมาถักทายกันข่างหายไปนานเลยเนาะเมื่อไหร่ลงคลิปนานเลย Can you say something for Christmas to everyone? Now Merry Christmas everybody, and uh, I hope you have a good time with family and mm -hmm. with friends. Yeah. <laughs> and mom said something to friends all the wall, on the wall. <laughs> yes, yes. I sluit my window, but Peter's in He agree with me. <laughs> oh, yeah. Merry Christmas, Merry Christmas everybody. Merry Christmas and happy New <laughs> Year. Ja, yeah, yeah, happy New Year. Maar met nu, moet je werken toch of niet? Ja, I have to work. Ja, op het, ook zelf ook? Ja. Nee, nee, Met jouw Ja, Ik I have uh, mm. shift, I'm not sure, mm. but I finish. Uh, I think six o'clock. What? Do do what? Uh, new Year? Old Year's Day. Okay. Mm. So 31. เดือนธัน I work until six o'clock so I can be home s e v e i r t y eight o'clock ป yeah. ีใหม่เราก็ทำงานคริสต์มาสเราก็ทำงานมันก็ทำให้เหนื่อยเนาะ and the next day I have to start at ten o'clock so I have to wake up seven o'clock มันก็ทำงานก่อนสิได้กินข่าวเนาะรอเห็นเรากลับบ้านใช่ป่ะคริสต์มาสกาทำงานหมอเค้นหมอเค้นยายไพร์หะ Tomorrow I free and then Tuesday I free. Do work did uh, yeah you work and then next yeah do Yeah work. next year I free everything. Mm. So I free in Christmas mm. and I free mm. old year, mm. new year. Mm. And also next year I have before Christmas I have three weeks free. Mm -hmm. For For year. Year. Yeah. Yeah. cập miếu gì miếu địa cácปีใหม่ น่ะ ta ก็ change. One year you work everything. Next year you free everything. <coughs> But when I see you now honey I really think about first time I go to Thailand huh? and I see so beautiful women huh? <coughs> I and I think oh I got that video on it. yeah, it's okay. <laughs> yeah, my but I have to think now? When <laughs> I see you. <laughs> <laughs> oh, <laughs> I so happy to meet you. <laughs> I still beautiful or not? No. Na cho na cho Oh, nee. ja, ik ga is I go to Thailand to Bangkok. Oh. Don't know what happened. Ja, de eerste keer bedoel je. Ja. Ik bedoel, spreek je af dat je naar Bangkok komt en hoe de vliegveld en dan. Nah, yeah, and then I look around. Eh? I can <laughs> find her. <laughs> <laughs> yeah, yeah. Okay. They pick me up. When? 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 your When? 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 King. When? I your yeah. He drive, yeah. Mm -hmm. Yeah, king, king. Yeah, now eleven years ago or so, yeah, huh? yeah. Something like this. Yeah, very big airport, very mm -hmm. many people, huh? love mm -hmm. yeah. And I don't know where I go. Maybe king. they sell my kidneys. <laughs> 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 อีก็ไ่เคยปอพลังกันละขาก็่เคยปอพลังพลังก็่เคยปอดไทยไปไทยังแรกนาทงสาวไว้ชนะบินรูอัน้อันตรนทาู Where we stay in this apartment t เจอกันในอย่างก็อ่าไทยและลิง and we go to Burger King or e e KFC yeah because you think I like so much พี่น้องฝรังเบาพื้นพอกันขังแลพาเราไปอัน KFC ไปอันยูฟิวเจอร์นะ KFC หรือเบอร์เกอร์คิงอย่างล่ะจะคิดว่าฝรังตกกินแบบนี้ก็เลยพาเราไปพาเราไปอันในลูกสาวก่องยัน how long I g o ฮะลูกสาวกับพี่ค้างขานรางวัลมาจ๊ะอ่ะปรุ โปรตีนโปรตีนอะโปรต์โ okay. อ้โปรต์อะโปรต์โอเคแลกเกอรเอ้ยได้กินสองโอ้แต่ไหนอิ่มแล้วพี่น้องกสีล่ำลากันไปนะจ๊ะเพราะว่าอิ่มแล้วแล้วกะกามาทักทายคริสต์มาสเมอรี่คริสต์มาสกับนิวเยียเนาะนานๆลงคลิปเด้อจ้ะพี่น้องโบมีแนวเห็ดให้เบิึง ตอนนี้หอกดาวกะอยู่บ้านบ่ดยไปยังดอกแต่ว่ามันหนาวข้างนอกมันหนาวกะสีบ่มีแนวฮ็ให้เบิงเนาะโอเคบีเซ่กูดบาวบายย see you later see you n e t t i see you later t h a n k for watching my channel and happy new year happy new year happy new year ชคปใหม่นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเจริญรุ่งเรืองค่ะสวัสดีค่ะต่มากว่าอย่าห้มีโรคมีภัยเด้อว่าสันปีหนาเนาะให้ทุกคนดูดีสบายแข็งแรงมาแรงให้ร่างกายแข็งแรงจะเริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะคิปนี้กทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ 拜拜，拜拜。